เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ
งวง
ฮะ
นี่คืองวง
งวงช้างเหรอเหมือนโอเล่ไหม
เหมือน
เหมือนไหม
เหมือนแต่ว่าขนมันเยอะกว่า
เหมือนแต่ว่าขนเยอะกว่า
ใช่
ใช่ป่ะ เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บ้านตากลางนะฮะตรงข้ามกับ บ้าน คุณตา ทองใบนะฮะ เขาสงสัยเขามีกิ๊กหรือเปล่าเขาไม่ค่อยอยู่บ้านเนาะ
มีกิ๊กสามคน
เฮ้ไหนว่ามาอยู่บ้าน
ถ้าไม่พูดกิ๊กแกไม่พูดด้วยหรอ
อ๋อต้องพูดว่ากิ๊กแกร้อนตัวใช่ไหม ฮะยายแกจะร้อนตัวเลยใช่ไหมร้อนตัวเลยสงสัยมีจริงๆเลยนี่
มันหลายคนนะน่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ole FC Thailand วันนี้เราจะพาน้องปูเป้นะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไป บ้านตากลางนะครับ น้องปูเป้ว่าอยากจะไป ดูช้างแมมมอสนะครับช้างแมมมอสที่แบบงายาวๆนะฮะแบบจะขนมันจะเหมือนน้องนำโชคหรือเปล่า นะฮะ ปูเป้ก็อยากจะพาไปแล้วก็อยากไปเยี่ยมคุณตาทองใบด้วยนะฮะคุณตาทองใบใช่ไหม นะอยากไปเยี่ยมคุณตาทองใบ ดูเราจะขี่รถ สปอร์ตนะฮะ รถสปอร์ตเปิดประทุนของเรานะฮะ คันนี้เลย คันนี้ใช่ไหม แต่รถสปอร์ตเราต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะฮะนี่หมวกกันน็อกของเรา นี่คันนี้ครับมาดูเลยคันนี้ครับ นี่ครับรถสปอร์ตของเรา รถสปอร์ตเปิดประทุนนะครับเปิดประทุน แบบลมธรรมชาติด้วยนะฮะนี่รถสปอร์ตของเราแต่ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะฮะ ไป คันนี้เลยคันนี้เนาะ คันนี้ ขึ้นก่อน แล้วเราจะไปบ้านตากลางนะครับ เจอกันที่ บ้านคุณตาทองใบครับ ตามมาเลย ตอนนี้เราอยู่บนรถสปอร์ตนะครับเปิดประทุนนะฮะ ก่อนที่ จะถึงเนี่ยตรงนี้ เป็นรอยต่อนะครับเป็นรอยต่อระหว่าง เขตพื้นที่ อำเภอสตึกกับพื้นที่อำเภอท่าตูมครับ เป็นสะพานตรงนี้นะฮะเป็นสะพาน เขาเรียกว่าสะพานชัยชิดชอบ ชัยชิดชอบ
ดูน้ำไหม
ตรงนี้จะเป็นสะพานนะฮะสะพานชิดชอบ พัฒนานะฮะ ก่อสร้างเมื่อ ปี 2541 นะครับตรงนี้จะเป็นน้ำชีนะฮะ
แม่น้ำชี
ครับไม่ใช่น้ำมูลนะฮะ
ของอยู่ของบ้านเราเป็นบ้านน้ำมูล
ใช่ฮะ ไปต่อครับไปต่อ ตรงนี้เป็นวัดป่าอาเจียงนะฮะ ต้องผ่านวัดป่าอาเจียงก่อนนะฮะ วันนี้คนเยอะแยะเลยนะฮะ สวัสดีครับ <laughs> ครับ ไปดังเวทีแค่กระนุ่งนะครับ แค่ยังเดินโลกกันเลย
ไป
ครับ เอาในที่มือมอตา พลายมงคลหมดตัวนี้ดู นี่ครับพลายมงคลครับ
คน
<laughs> พลายมงคลนี่เลยครับ ฮะ
กฐิน
กฐินริมรั้ว
จริงไหม
กฐินงานกฐิน
<laughs> นะฮะเขาก็จะอยู่ในวัดป่าอาเจียงนะครับ นี่เยอะเลยนะครับผม นะฮะ
ดูช้างด้วย
อะไรนะ
ช้าง
ไหนลูกช้าง
สองตัว
ไป เราจะไปต่อนะครับไปต่อ เราต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนนะฮะ วัดป่าอาเจียงนะฮะก่อนจะเข้า
ช้างชนกัน
ไปที่หมู่บ้านตากลางนะฮะ ตอนนี้เราก็มา ถึงบ้านตากลางแล้วนะครับ เราขับ รถแบบเวอร์เช่มานะฮะ รถเวอร์เช่นะฮะ ตรงนี้ฮะตรงนี้ก็จุดเป็นจุดที่ ชมวิวนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหน้านะฮะ นี่ฮะนี่ฮะถึงแล้วนะฮะ ตรงนี้จะเป็นแบบ โรงช้างยืนนะฮะตอนกลางวัน ตรงนี้ก่อนจะเข้านะฮะต้องคัดกรองก่อนนะฮะคัดกรองก่อนนะ ข้างหน้านู้นนะครับเป็นบ้านของคุณตาทองใบนะฮะ แล้วเราจะขับรถอ้อมไปอย่างเงี้ย อ้อม อ้อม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  แล้วก็ไปถึงบ้านคุณตาพอดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาปูเป้นะฮะ ไปหาคุณตาทองใบนะครับ
พ่อคุณตาทองใบอายุกี่ปีแล้ว
อายุกี่ปีเหรอ ไม่รู้หรอกเพราะว่า เราไม่ได้เป็นควาน เราต้องไปถามคุณยายนะ ไปถามคุณยายสิ เนี่ยคุณยายถามคุณยายดิ ถามคุณยายว่า คุณยาย
คุณตาทองใบอายุกี่ปีแล้ว
48 ปี เป็นพ่อหนูแล้วพ่อหนูอายุเท่าไหร่ลูก
48 ปี
เหมือนกันแหละเหมือนกัน
คุณตาทองใบอายุ48 ปี
ใช่ เกือบงานแล้วตาตรงไป ทางไม่ได้จะไปไม่ได้
คุณยายเขาเป็นควานเองเลยใช่ไหม
ก็ เป็นฟันจำเป็น
ความจำเป็น
เฉพาะว่าตาไม่อยู่กับยายก็
ตานี่ตาเนี่ยเขาเป็นดาราดัง
เขาขี้เกียจแล้ว
เขาสงสัยเขามีกิ๊กหรือเปล่าเขาไม่ค่อยอยู่บ้านเนาะ
ก็ไม่รู้
เฮ้ไหนว่ามาอยู่บ้าน
ถ้าไม่พูดกิ๊กจะไม่พูดด้วยหรอ
อ๋อต้องพูดว่ากิ๊กแกร้อนตัวใช่ไหม
แกจะพูดด้วย
ฮะยาย แกจะร้อนตัวเลยใช่ไหมร้อนตัวเลยสงสัยมีจริงๆเลยนี่
กิ๊กมันหลายคนนะกิ๊กแกไหนเบาหวานความดัน แต่คิ้วซักอยู่ตรงนี้ก็มีไปไม่ได้นั่นแหละกิ๊กเขา
<laughs> ครับ
คนเขาเอาช้างไปงานช้างเต็มเองก็อยู่สบายค่ะ
เอาผมเหมือนกัน อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นต้นกฐินของวัด โอ้ ของโรงเรียน
โรงเรียน
นี่โรงเรียนช่างบุญ แน่
ไปดูคุณตาไป ดูคุณตา วันนี้ น้องปูเป้นะครับ มาเยี่ยมคุณตานะครับ นี่ป้อนอาหารด้วย เอาป้อนอาหาร
มาเลี้ยง มาดู ตาทองใบก็เลี้ยงอาหารบ้างวะให้มีบุญ
ให้คุณยายไปเป็นนี่หน่อยคุณยาย
มานี่มานี่ลูกมานี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้นะเขาบอกว่าห้ามเข้าด้วยนะ
ดูบนแม่ ห้ามเข้าอยู่แต่ไม่เข้าไปทางไหนไม่ได้ว่าห้ามเข้าตรงนี้ ตรงนี้ก็มาได้
มาได้เนาะใช่ไหม
แต่ไม่ให้เข้าไปนู่น เพื่อปลดช้างแกออก ก่อนอาเจียงเจียงอาเจียง
ก็เยี่ยง ครับ
เต้ากับงาเอ้ย
เขาอยากมายายมาอยากเจ้าแก้หลา เขาอยากมา
มาเอง
เขาอยากมาบ้านตะกลางเขาอยาก มาเจอ ช้าง คุณตาทองใบ
เก็บข้าวเลยบอ
ครับ
เก็บข้าวเลยบอ
ข้าว
ลูกมาเที่ยวข้าว
ข้าวไม่มีแล้ว
ไม่ได้ทำนาบอ
ไม่มีนาให้ทำปีนี้ นาน้ำท่วม
ท่วมเหมือนกันเลยนี่
ไม่ใช่ท่วมแบบเกี่ยวไม่ได้เลยยาย
แค่ท่วมแบบเกี่ยว14 ไร่นั่นมีนี่เกี่ยวนาโคกโรงเรียน
ครับ
แถวบ้านนี่ถ้าท่วมท่วมแต่ข้าว
อืม
บ้านไม่ท่วม
บ้านไม่ท่วมครับ
แถวบ้านกระสังบ้านกระลุงบ้านคุณไซทองท่วมเอาควายขึ้นมาข้างบน
ครับ
มาแถวบ้านเรา
ครับ อร่อยไหมถามคุณตาวะ เออ
หนูมาเลี้ยงคุณตาคุณตาให้หนูโสบได้ที่หนึ่งเด้อ
เออเห็นไหม
พูดอย่างนี้วะ มาขอพรกับคุณตา
เออขอคุณตาเออ
หนูได้ที่หนึ่ง
กลับไปก็ไปให้ โอเล่อีกให้งามโชคอีก
ไปให้
อะไรตัวไหน
ต่อ
ตัว
ฮะ
เออครับ โอ้เนี่ยคุณตานะฮะ
ไอ้บัวเด็กบอกเพ้อให้หมูดูนะย่องกัน
สนุกไหม ไปไหนต่อ
อีอ้วนไปเจ้าอยู่
ไปไหนต่อ
กินไอติม
ไปกินไอติม
เนี่ยให้พก
แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปกับแมมมอส แล้วก็ เดอะแก๊งไม่อยู่ ใช่ไหม เดอะแก๊งเขาไปงานช้างกัน เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปกับแมมมอสต่อใช่ไหม โอเค ไปกันเลย
เอาตังค์ที่ว่าไหมไอ้คิวไปคิว
เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ
งวง
ฮะ
ไม่ใช่งวง
งวงช้างเหรอเหมือนโอเล่ไหม
เหมือน
เหมือนไหม
เหมือนแต่ว่าขนมันเยอะกว่า
เหมือนแต่ว่าขนเยอะกว่า
ใช่
ใช่ป่ะ เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บ้านตากลางนะฮะตรงข้ามกับ บ้าน คุณตา ทองใบนะฮะ น้องปูเป้ก็อยากมา
อุ๊ยร้อน
เล่น อ่ะหันมาสิจะถ่ายรูปให้อ่ะ หันมาหันมา หันมาถ่ายรูปให้ เดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปให้นะ หนึ่งสอง นี่ ภารกิจหน้าเราจะไปไหนกันคะ
ไป
อยากไปเยี่ยมใครอยากไปหาใคร
หาใครดี อ๋อไปหาบัวบานค่ะ
ไปไหนนะ
ไปหาบัวบาน
ไปหาบัวบานแต่ตอนนี้บัวบานอยู่งานช้าง
ค่ะ ไปหาวันหลังไงคะ
วันหลังเนาะ
ค่ะ
เราจะต้องไปหาบัวบานใช่ไหมหนูอยากไปเล่นกับบัวบานใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วหนูจะพา งามโชคมาเล่นไหม
มาค่ะ
ให้เขาขึ้นรถมาใช่ไหม
ค่ะ
มาเล่นกับบัวบาน
ค่ะ
วันหลัง
ค่ะ
ว่างๆเนาะ
ค่ะ
วันนี้สบายใจไหมพอใจยัง
พอใจแล้ว
แต่ร้อนร้อน
ใช่
แมมมอสเหมือนโอเล่เลยเนาะ
ใช่
แต่ทรงผมเขานะข้างหน้า
เหมือน
เหมือนงามโชคเลย เนาะ
ใช่
งามโชคเป็นสายพันธุ์แมมมอสหรือเปล่าเนาะ ไปกันยัง
ไป
ไป ไปนะฮะพอใจแล้ววันนี้ คลิปก็จบไปแล้วนะครับผมภารกิจหน้าเราก็จะพาน้อง ไปเยี่ยม ที่ไหนนะฮะก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ole FC Thailand นะครับผม สวัสดีครับ